โปรโมชั่นราคาพิเศษครับลดไปเลย 30,000 บาทนะครับตอนรับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะใกล้ถึงนี้นะครับกับแป๊ะรถบ้านเอารถยนต์คันนี้มาจัดราคาพิเศษให้นะครับลดไปเลย 30,000 บาทนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ 449,000 บาทกับ Isuzu D-Max ตัว Highlander เกียร์ออโต้ปี 2018 เดี๋ยวผมพาพี่มาดูรอบๆรถยนต์คันนี้กันก่อนนะครับไฟด้านหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ล้อของเขานะครับพี่เป็นล้อแม็กนะครับมาพร้อมกับล้อขอบ 18 นะครับพี่บันไดด้านข้างติดตั้งมาให้แบบนี้เลยตัว Highlander ตัวยกสูงนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับพี่ก็มีกันชนด้านท้ายให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะครับติดตั้งมาให้สวยๆแบบนี้ไฟด้านท้ายเป็นหลอด LED แล้วนะครับพี่คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ของเขาเพียงแค่ 1.9 เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับของ Isuzu เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูภายในห้องโดยสารกันก่อน ภายในห้องโดยสารนี่คือภายในจะเป็นเบาะผ้าคลุมโทนสีดำนะครับพวงมาลัยของเขานะครับนี่ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มหนังด้วยพี่คันนี้เครื่องเสียงนะครับพี่ที่เป็น CD MP3 ตรงนี้นะครับแอร์เป็นแอร์แบบปรับ manual เกียร์ออโต้นะครับพี่คนไหนที่ชอบความขับเกียร์ออโต้รถกระบะเกียร์ออโต้ขับสบายๆแบบนี้มาจัดไปได้เลยพี่ๆคนไหนอยากจะเข้ามาทดลองขับนะครับร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับติดกับถนนเส้น 346 ใกล้กับขนส่งเมืองปทุมธานีนะครับถ้าสนใจยังไงรีบเลยคอมเมนต์ไว้หรือไม่แบบนี้มาหาน้องเซลล์ของผมได้เลยนะครับ